สำหรับคนที่มีลูกอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วอยากใช้เรื่องของค่าลดหย่อนบุตรก็ต้องมาดูว่าวันนี้ สรรพากรนะคะเขาจะใจดีนะให้เรื่องของค่าลดหย่อนบุตรอะค่ะเพิ่มให้ด้วยสำหรับคนที่มีบุตรเพราะว่าเขาอยากจะส่งเสริมให้คนมีลูกเยอะๆอ่ะเรามาดูกันนะคะแต่มันต้องเข้าเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดนะในเรื่องของค่าลดหย่อนบุตรอะค่ะก็ต้องมาตั้งต้นก่อนนะว่าวันนี้คุณพ่อกับคุณแม่จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าถ้าเราจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนบุตรได้เลยถ้าเข้าเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดหลักง่ายๆนะคะในเงื่อนไขของกฎหมายนี่เขาบอกว่าถ้าบุตรเนี่ยอายุไม่เกินยี่สิบเนาะคุณสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนบุตรนะคะได้ทุกคนเลยนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าบุตรคนที่สองเนี่ยเขาเกิดหลังปีหกหนึ่งอะค่ะคุณจะได้ค่าลดหย่อนเพิ่มมาอีกด้วยเช่นกันคือบุตรต่อคนนะคะสามารถได้ค่าลดหย่อนถึง สามหมื่น บาทแต่ถ้าบุตรคนที่สองเกิดหลังปีหกหนึ่งสรรพากรใจดีเพิ่มให้เป็น หกหมื่น บาทนะสมมติว่าอ่ะง่ายๆนะอิงฟ้าแต่งงานกับชาลอตมีลูกอยู่สี่คนแล้วลูกคนที่สี่เนี่ยค่ะเกิดตอนปีหกสองลูกสามคนแรกอะอายุไม่เกินยี่สิบปีสามคนแรกก็ได้ละคนละ สามหมื่น บาทสามคนได้มาถึง เก้าหมื่น นะคะแต่ลูกคนที่สี่อะที่เกิดหลังปีหกหนึ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยอันนั้นอะเขาจะได้สิทธิ์มาเป็น หกหมื่น บาทลูกคนสุดท้ายเนี่ย หกหมื่น บาทเพราะรวมกันปุ๊บลูกสี่คนของน้องอิงฟ้ากับชาลอตนะคะสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแต่ ต้องเป็นกรณีที่คุณพ่อคุณแม่จดทะเบียนสมรสกันคุณพ่อก็ใช้สิทธิ์ได้คุณแม่ก็ใช้สิทธิ์ได้นะแต่ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแล้วอยู่กันเฉยๆแบบนี้คุณแม่ได้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนลูกได้แต่ว่าพ่อเนี่ยใช้ไม่ได้และถ้าสำคัญนะคะถ้าสมมติคุณพ่อเฮ้ยฉันก็ฉันก็เป็นพ่อฉันก็อยากใช้สิทธิ์ลดหย่อนบุตรด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะก็ง่ายๆนะคะคุณพ่อเองก็แค่ไปจดทะเบียนรับรองบุตรขึ้นมาแค่นี้คุณพ่อก็สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนบุตรได้ค่ะนี่คือเงื่อนที่กฎหมายให้นะคะและถ้าวันนี้อยากจะได้รับสาระความรู้ดีๆแบบนี้ค่ะก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert นะคะและถ้าแบบอยากได้รับสาระความรู้ดีๆทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณก็สามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ค่ะ